สวัสดีทุกคนที่กำลังรับชมวิดีโอนี้อยู่ค่ะ เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับพระคำวันละนิด และเมย์ก็อยากจะแบ่งปันให้กับเราทุกคนได้รับพระพรในเช้านี้ในหนังสือห้องชั้นบนเหมือนเช่นเคยค่ะ และหัวข้อที่อยากจะแบ่งปันให้กับเราทุกคนในเช้านี้นะคะ ก็มีหัวข้อว่าทางแคบค่ะ พระวจนะคำของพระเจ้าที่มาถึงเรานะคะ อยู่ในพระธรรมลูกาบทที่ สิบสาม ข้อที่ ยี่สิบสองถึงสามสิบ ซึ่งก็ได้กล่าวเอาไว้ดังต่อไปนี้ค่ะ
พระเยซูเสด็จไปตามบ้านเมืองต่างๆ ทรงสั่งสอนระหว่างทางที่มุ่งไปสู่กรุงเยรูซาเล็ม มีคนหนึ่งมาทูลถามพระองค์ว่า ท่านเจ้าข้า คนที่รอดนั้นมีจำนวนเล็กน้อยเท่านั้นหรือ พระองค์ตรัสกับพวกเขาว่า จงเพียรพยายามเข้าไปทางประตูที่คับแคบ เราบอกท่านทั้งหลายว่า แม้คนจำนวนมากพยายามจะเข้าไป แต่จะเข้าไปไม่ได้ เมื่อเจ้าของบ้านลุกขึ้นปิดประตูแล้ว และพวกท่านยืนอยู่ภายนอกเคาะที่ประตูว่า นายเจ้าข้า ช่วยเปิดให้เราด้วย แต่เจ้าของบ้านนั้นตอบท่านว่า เราไม่รู้ว่าพวกท่านมาจากไหน แล้วท่านจะกล่าวว่า เราเคยกินดื่มกับนาย และนายก็เคยสั่งสอนที่ถนนของเรา แต่เจ้าของบ้านนั้นจะกล่าวว่า เราไม่รู้ว่าพวกเจ้าที่ทำความชั่วมาจากไหน จงไปให้พ้นหน้าเรา แล้วจะมีการร้องไห้ขบเคี้ยวเคี้ยวฟันในเวลาที่พวกท่านเห็นอับราฮัม อิสอัค ยาโคบ และบรรดาผู้เผยพระวจนะในแผ่นดินของพระเจ้า แต่ตัวพวกท่านเองจะถูกขับไล่ออกไปอยู่ข้างนอก และจะมีคนจากทิศตะวันออก ทิศตะวันตก ทิศเหนือ ทิศใต้ มานั่งร่วมโต๊ะในแผ่นดินของพระเจ้า และแน่นอนว่าผู้ที่เป็นคนสุดท้ายจะกลับกลายเป็นคนแรก และผู้ที่เป็นคนแรกจะกลับกลายเป็นคนสุดท้าย
และเรื่องราวในวันนี้นะคะ ที่อยากแบ่งปันให้กับเราทุกคนค่ะ เป็นเรื่องของคุณเท็ดวิทแฮมนะคะ เธอได้แบ่งปันเกี่ยวกับ หมู่บ้านของเธอนะคะ ที่เธอได้อาศัยอยู่ค่ะ ก็เป็นหมู่บ้านเล็กๆ ที่ค่อนข้างจะมีเส้นทางที่คดเคี้ยวเลยทีเดียวนะคะ เธอก็ได้สนุกเพลิดเพลินกับการเดินไปเรื่อยๆ เธอจึงตัดสินใจเข้าสู่ประตูแคบๆประตูหนึ่ง เพียงเพราะตามไปเพราะแรงลมที่กระแทกมาค่ะ ในขณะเดียวกันเธอก็ได้เข้าไปในเส้นทางนั้น เธอก็ได้เห็นกับสวน เห็นแสงแดดที่ทอเข้ามาทำให้บรรยากาศดูอบอุ่นขึ้น ทำให้สวนที่เธอเห็นนั้นมีความสว่างขึ้น เธอจึงรู้สึกทึ่งกับบรรยากาศที่เจอและรู้สึกอบอุ่นในหัวใจมากๆกับสถานการณ์ที่ได้เจอณตอนนั้นค่ะ และคุณเทสก็ได้บอกเอาไว้อีกค่ะว่าท่ามกลางสายลมแรงและอุณหภูมิอันสุดขั้วนี้ เส้นทางนี้เป็นเหมือนที่หลบภัยที่ปลอดภัยสำหรับคุณเทสนั่นเองค่ะ ในทำนองเดียวกันค่ะ เราก็ควรให้ความสำคัญกับประตูแคบเพื่อที่จะเข้าถึงอภิสุทธิสถานแห่งชีวิตใหม่ในพระเยซูคริสต์ ในโลกใบนี้อาจจะมอบรางวัลให้กับเราเมื่อเราได้ลงสู่การแข่งขันและมีชัยชนะ แต่วิธีเดียวที่เราจะแน่ใจได้ว่าเราจะได้รับรางวัลอันเป็นนิรันดร์คือการติดตามพระเยซูผ่านทางประตูแคบนั่นเองค่ะ และเมื่อเราตัดสินใจที่จะเดินไปกับพระเยซูในประตูแคบนี้ไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องปฏิเสธสิ่งดีๆที่อยู่ในโลกนี้นะคะ ในทางกลับกันค่ะ เมื่อพระคริสต์ทรงนำเราเดินในทางแคบนะคะ เราจะจดจ่ออยู่กับเส้นทางนี้เพื่อที่จะชื่นชมยินดีกับสิ่งต่างๆที่มีค่าอย่างแท้จริงค่ะ อยากจะหนุนใจเราสั้นๆค่ะบอกว่าทางแคบไม่ได้จำกัดการดำเนินชีวิตของเรา แต่เป็นการเปิดโอกาสให้เราใช้ชีวิตอย่างเต็มที่กับพระเยซูคริสต์มากยิ่งขึ้น ขอพระเจ้าที่จะอวยพรและนำเราทุกๆคนในวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ